ประชาชนแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแต่งกายในชุดไว้ทุกข์ ส่วนราชการต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ลดธงครึ่งเสาแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมทั้งเตรียมพร้อมการดำเนินการตามพระราชพิธีในส่วนของพสกนิกรชาวเชียงใหม่สวมเสื้อสีดำแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขณะที่ชาวบ้านบางเสด็จจังหวัดอ่างทองร่ำไห้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระพันปีหลวงซาบซึ้งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยถวายงานใกล้ชิดการจัดตั้งศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จเป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ที่ทรงสร้างอาชีพปั้นตุ๊กตาชาววังช่วยให้ชาวบ้านมีงานทำและมีรายได้ต่อมามีการจัดจำหน่ายและเป็นงานศิลปหัตถกรรมส่งออก
ท่านเก็บตุ๊กตาชาววังไป และท่านก็มอบเงินมาให้เราเป็นค่าใช้จ่ายนะคะถ้าคนนึกถึงพระองค์ท่านเลยก็คิดถึงตลอดเวลา นึกถึงตลอดเวลาเหรียญของพระองค์ท่านก็ยังอยู่เก็บไว้หมดเลยอะไรที่ของพระองค์ท่านนะคะ เราก็เก็บเอาไว้
ขณะที่พิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุ้มป้าไทยที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครราษฎรบ้านหนองแค่ได้เล่าถึงความทรงจำที่เคยเฝ้ารับเสด็จทรงฟื้นฟูการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมพันธุ์พื้นเมืองของไทยและการทอผ้าทรงรับราษฎรบ้านหนองแค่เป็นสมาชิกศิลปาชีพเพื่อให้มีรายได้เสริมจากการทอผ้า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ